อืมไม่ใช่แล้ว
อะไรครับ
ไป
อะไรนะลูก
ใช่ไปรู้
ลุกไปไหน
ก็ก็ก็ปะไม่ใช่เปิดพัดลมไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ได้เปิดแล้วใครก็เช้าแล้วเนี่ย
เช้าแล้วเหรอคุณแม่ยังง่วงอยู่เลย
มาว่าก็ไม่นอนในห้องดิ ตรงนั้นอ่ะ
นอนตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ ตรงนี้ดับไฟ ไฟ ไฟ ดับไฟไม่เหมือนกันหรอก แต่ไฟไม่มี ไม่มี ไม่มี
คุณแม่ยังง่วงอยู่เลยอะลูก
แม่คะเปิดทีวีให้หน่อย
อ๋อคุณแม่ยังง่วงอยู่เลยอ่ะ
เปิดทีวีให้
เปิดเสร็จแล้วก็มานอนต่อเหรอ
ค่ะต้องนอนตรงนี้ถ้านอนตรงนี้เด็กค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันจะอันตรายอ่ะ
อันตรายยังไงอะลูก
มันจะเรื่องอันตรายดิ
แบบไหนอะครับ
แบบรูปภาพที่แม่ไทยมาพูด
หรอ อืมคุณแม่ปวดขาจังเลยเมื่อวานเนี้ยเดินเยอะเดอะ ชี้ช่วยคุณแม่นวดขาได้ไหมครับ
นวดไปแล้วเมื่อคืนอ่ะ
ยังเลย
ด้วย อืม
ช่วยหน่อยนะ
อืม
ช่วยนวดขาหน่อยได้ไหม
ลูกแกตะกี้
ช่วยนวดขาหน่อย
ไม่คิดจะนอนหลับพี่นะ ได้ไหม
เอ้า
อืม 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 เด็กน้อยเบบี พาคุณแม่รวด รวดค่ะเองไป
ไม่
แม่ก็โตแล้วอ่ะ
เอ้าคุณแม่นวดไม่ได้อ่ะ
ส่วนที่ตัวเล็กที่ น้องชายกับแม่ ไอ้ที่ตัวเล็ก
<laughs> ตัวเล็กก็ช่วยนวดได้
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แม่ตัวใหญ่ อืม
ไปนวดกัน
อืม
นวดขาเสร็จปุ๊บลุกได้เลย
ลูก ลูกหาเสร็จแล้วค่ะ
โหไวมากเลย
เราต้องไว ลุกได้แล้ว ลุกได้แล้ว
จุ๊บเหม่งยังอ่ะ จุ๊บเหม่งยังอ่ะ โอเค